พวกเราสมาคมผู้เสียสละ
นายแพทย์วีรพันธ์ สุวรรณมัย อายุ ห้าสิบ ปี เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร วุฒิการศึกษา แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ประสาทศัลยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ประวัติการทำงาน สมาชิกวุฒิสภา ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจร วุฒิสภา รองประธานคณะกรรมาธิการ การสาธารณสุข วุฒิสภา ประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาบริหารจัดการ การพัฒนาและการทำรงรักษาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข โฆษกของกรรมาธิการการต่างประเทศ โฆษกคณะกรรมาธิการประชาสัมพันธ์วุฒิสภา แพทย์ประจำคลินิกแพทย์วีรพันธ์ ผลงานที่โดดเด่น ผลักดันการแก้ไขปัญหาระบบสาธารณสุขของไทย ด้วยเครื่องมือรัฐสภา การอภิปรายการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี การขับเคลื่อนคณะกรรมาธิการสาธารณสุข เครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย วิสัยทัศน์อยากให้คนไทยแข็งแรงและมีความสุขทั่วหน้า ผลงานเป็นที่ประจักษ์ สมาคมผู้เสียสละพิษณุโลก ขอประกาศยกย่องนายแพทย์วีรพันธ์ สุวรรณมัย เป็นคนดีสีสองแควด้านบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป